ครับ
ง่ายไหม
แล้วต้องตอบให้ตรงกัน
แล้วต้องตอบให้ตรงกัน
โอเคได้
ถ้าไม่ตรงกัน
มีบทลงโทษใช่ไหมฮะ
ทำอะไรดีนะ ทำอะไรดี โอ้
ลงโทษเหรอ
ลงโทษ
กระโดดบนเวทีไหม
เอ่อ
เต้นไหม
พี่ว่าไม่น่าดีพี่ว่าไม่น่าดีโอเคเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะจะได้สะดวกสองคนเล่นกันนะ
ครับ
ครับ
คุณจะมองตาเพื่อส่งซิกกันก่อนก็ได้พี่มีอนุโลมให้เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าคุณจะเลือกข้อไหนโอเคปะ
โอเค
นี่ช่วยแล้วนะ
ครับ
และหมวดคำถามหมวดแรกเริ่มจากปอนชอบจุดๆๆปอนนะปอนนะ
ผมใช่ไหมโอเค
ข้อหนึ่งถามว่าปอนชอบไข่เจียวหรือไข่ดาวสามสองหนึ่งตอบ
ไข่เจียว
ไข่ดาวไข่เจียว
ฮะ
เฮ้ย
ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว
เฮ้ยต้องตอบ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาหลอกกันดิ
ต้องตอบให้พร้อมกันเนี่ยน้องรัก
อ๋อครับอ๋อได้ครับพี่ชาย
แต่ข้อนี้ถือว่าซ้อมอ่าถือว่าซ้อม
ซ้อมนะซ้อมอ๋อไม่ได้ซ้อมโอเค
ถือว่าซ้อมนะ
ได้ได้ได้
เริ่มจริงๆแล้วนะตอบพร้อมกันนะ
ครับ
นะได้
ครับ
ไม่ตรงไม่เป็นไรมันเป็นแค่เกมข้อหนึ่งถามว่าปอนชอบอะไรระหว่าง
ครับ ครับผม
กอดหรือจุ๊บสามสองหนึ่งตอบ
จุ๊บครับ
จุ๊บ
ใช่ไหมใช่
เออโอเค
โอเคตรงกันข้อสองถามว่าปอนชอบอะไรระหว่างทะเลกับภูเขาหนึ่งสองสามตอบครับ
ทะเลครับ
ทะเล ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่
ได้อยู่
เออ
นะได้อยู่นะ
ถ้าตอบตอบ
ข้อข้อสามถามว่าปอนชอบอะไรระหว่างขาวกับดำหนึ่งสองสามตอบครับ
ดำปะ
เฮ้ยปอน
ผมยังไม่รู้เลยว่าผมชอบอะไรบ้าง
อ่า โอ้ปอนให้อีกทีให้อีกทีไม่เป็นไร
ให้เกียร์โอเคครับ
หนึ่งปอนชอบอะไรระหว่างขาวหรือดำหนึ่งสองสาม
ดำครับ
ดำครับ
ดำโอเค ตรงกันนี่พี่มีต้องทวนกติกาให้น้องๆอีกทีไหมฮะ
ต้องต้องลองดูนะ
เอาเป๊ะๆเลยหนึ่งสองสามปุ๊บตอบเลย
ได้
ดำ
โอเคไหม
ครับ
ข้อต่อไปนะข้อรองสุดท้ายแล้วนะครับผมถามว่าปอนชอบอะไรระหว่างหมูกระทะหรือชาบูหนึ่งสองสามตอบครับ
หมูกระทะครับ
หมูกระทะ
โอเค
อ่านี่รู้อันนี้รู้อันนี้รู้
และข้อสุดท้ายนะครับผมถามว่าปอนชอบอะไรระหว่างข้าวสวยกับข้าวต้มหนึ่งสองสามตอบครับ
ข้าวสวยครับ
ข้าวสวยปะ
โอเค ทุกคน